กันอีกครั้งกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับ วันนี้มีเมนูเด็ดนำเสนอครับเป็นไส้นะครับ ไส้หมูนะครับนี่ครับ เป็นไส้ใหญ่นะครับ เรามาต้มก่อน ต้มใส่ใบตะไคร้นะครับนี่ครับ ต้มใส่ใบตะไคร้นะครับ ใส่เกลือนิดนึงเดี๋ยวก็แล้วไปผ่าแล้วก็ไปทอดอีกทีหนึ่งนะครับ เราไม่ได้กินเลยนะครับ ต้องไปผ่า ทำความสะอาดข้างใน แล้วก็เอาไปทอดใส่เครื่องอีกทีนึงครับ กับเมนูไส้ทอดครับ ไส้หมูทอดนะครับ เขาเรียกไส้ใหญ่ป่ะอันนี้มันไม่ใช่ไส้ตันครับ ไส้ลำไส้ใหญ่มัน เดี๋ยวเราไปต้มก่อนนะครับ ก็ติดตามอีกที ไส้หมูหลังจากต้มเสร็จแล้วนะครับ เราไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับนี่ครับ แล้วก็มาทอดอีกทีครับ ตั้งกระทะร้อนๆเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยครับ มันจะคาวนะครับไส้หมูนี่ถ้าเราทำไม่ดีมันจะคาวมากเลย กินต้มกินเลยก็ได้นะครับ ต้มเปื่อยๆเอามาจิ้มน้ำจิ้มนี่ก็อร่อยครับ แต่ว่าเอามาทอดกรอบๆนี่จะอร่อยมากกว่าครับ นี่ เครื่องหมักก็ไม่ได้หมักอะไรมากครับ ซีอิ๊วนิดนึงรสดีนิดนึง ทอดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวไหม้ทอดเยอะ จะเผื่อไหม้กินไม่ได้ ติดตามต่อไปนะครับ ทอดสุกแล้วก็จะเหลือประมาณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้สุกแล้วนะครับกรอบ กรอบมากเลยครับ หดเหลือแค่นี้ครับ นี่สุกแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็ยังไม่ทอดอันที่ยังไม่ทอด อันนี้กำลังทอดอยู่ครับนี่ครับ